การเขียนวงจรไฮดรอลิก 1 กระบอกสูบแบบ Single Solenoid ก็จะมีวิธีการเขียนดังต่อไปนี้ครับ ขั้นตอนแรกครับให้เราเปิดไปที่โปรแกรมที่เราจะเขียนนะครับ ก็คือ เราจะใช้โปรแกรม Festo FluidSim นะครับ บนหน้าจอจะมีโปรแกรมอยู่ 2 ตัวนะครับที่หน้าตาเหมือนกันนะครับ ตัวด้านบนที่ผมกำลังชี้อยู่นี้นะครับ เป็นโปรแกรมที่ใช้เขียนวงจรไฮดรอลิกนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งครับด้านล่างนะครับ จะเป็นโปรแกรมที่ใช้เขียนวงจรนิวแมติกนะครับ จะต่างกันตรงที่ ตัวนี้จะเป็นตัวภาษาอังกฤษเขียนว่าตัว P นะครับ ส่วนไฮดรอลิก จะเป็นตัวภาษาอังกฤษที่เขียนว่าตัว H นะครับ เราจะใช้ตัวนี้กันนะครับ ให้ ดับเบิลคลิกเข้าไปในวงจรได้เลยครับ เมื่อเราเข้ามาในส่วนของ ตัวโปรแกรมแล้วนะครับ สิ่งที่ผมกำลังทำอยู่ก็คือผมจะคลิกที่เครื่องหมายลบแถบเครื่องมือด้านข้างนะครับ เพื่อเก็บเครื่องมือหลักๆนะครับ ให้ เหลือพื้นที่น้อยที่สุดนะครับ เพื่อให้มองง่ายต่อการเลือกใช้เครื่องมือนะครับ ทีนี้ในส่วนของ Common File รู้สึก คำศัพท์ภาษาอังกฤษจะถูกเปลี่ยนแปลงนะครับ ผมเลือกใช้เป็น My File แล้วกันนะครับ จริงๆแล้วเราจะใช้เป็น Common File หรือ My File ก็ได้นะครับ ได้ทั้ง2อย่าง โอเคครับ ตอนนี้ผม เปิดเข้ามาในส่วนของ หน้าโปรแกรมแล้วนะครับ ทีนี้แท็บเครื่องมือหลักๆของเราเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 นะครับ 6 แท็บนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแท็บต่างๆ จะมีเครื่องมืออะไรให้เราได้ใช้งานบ้างนะครับ เริ่มต้นการเขียนวงจรก็คือเราจะ เลื่อนเมาส์ไปที่เมนูบาร์ด้านบนนะครับ คลิกตรงแผ่นหน้ากระดาษนะครับ ก็คือเพื่อ เปิดหน้ากระดาษขึ้นมาเพื่อเราจะเขียนงานกันนะครับ ก็จะมี กระดาษเปล่าๆขึ้นมาอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก่อนเขียนงานนะครับ เราจะปรับค่าหน้ากระดาษให้อยู่ในค่าที่เรากำหนดนะครับ วิธีการปรับค่าหน้ากระดาษก็คือเลื่อนเมาส์ไปคำว่าไฟล์ นะครับ คลิกทีหนึ่งแล้วเลื่อนลงมาตรงคำว่า drawing size นะครับ ตอนนี้ผม จะปรับเป็นแนวนอนนะครับตอนนี้เป็นแนวนอนให้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าใครจะปรับเป็นแนวตั้งก็คลิกที่ตรงนี้นะครับตอนนี้ผมต้องการเลือกเป็นแนวนอน แล้วก็ต้องการเลือกเป็นหน้ากระดาษ A4 นะครับ ผมก็จะเลือกเป็น A4 เสร็จแล้วกดโอเคนะครับนี่เป็นการ เซตค่าหน้ากระดาษนะครับ ก่อนเริ่ม เขียนงานกันนะ ต่อไปเป็นการเริ่มเขียนวงจรไฮดรอลิก 1 กระบอกสูบ แบบ Single Solenoid กันนะครับ ก็ในวงจร ตามใบงานที่ให้มานะครับ จะมีวงจรอยู่ด้วยกัน 2 วงจรนะครับ ก็คือ 1 ครับวงจรกำลังนะครับ ที่เขียนว่า power circuit 2 เป็นวงจร ควบคุมนะครับ หรือที่เขียนว่า Control Circuit เราจะเขียนทีละวงจรกันนะครับ โดยเริ่มเขียน วงจรควบคุมกันก่อนนะครับ การเขียนวงจรควบคุมนะครับ เครื่องมือหลักๆ ที่เราจะใช้จะอยู่ในคำสั่ง ไฮดรอลิกนะครับ ตามรูปเลยนะครับ คลิกที่เครื่องหมายบวก นะครับ หลังจากนั้นแล้ว สิ่งแรกที่เราจะดึงออกมาเพื่อใช้งานก็คือสัญลักษณ์ของกระบอกสูบ กระบอกสูบจะอยู่ใน คำสั่งคำว่า actuator นะครับ คลิกที่เครื่องหมายบวกอีกทีหนึ่ง นะครับ กระบอกสูบที่เราใช้นั้นนะครับ จะเป็นกระบอกสูบทำงาน 2 ทิศทางก็คือสัญลักษณ์ตามนี้เลยนะครับ ดึงออกมา 1 ตัวนะครับแล้ววางไว้ เมื่อเราได้กระบอกสูบแล้วนะครับ ถัดไปครับเป็นการ ใส่ในเรื่องของสัญลักษณ์วาล์วบังคับทิศทางนะครับ วาล์วบังคับทิศทางจะอยู่ในคำสั่งคำว่าวาล์วนะครับ ให้เราไปคลิกที่เครื่องหมายบวกอีกทีหนึ่งเหมือนกันนะครับ หลังจากนั้น คลิกที่เครื่องหมายบวกด้านล่างตามรูปนะครับอีกทีหนึ่ง วาล์วที่เราใช้นะครับเป็นวาล์ว4/2นะครับ ก็คือตัวนี้ แล้วก็ทำการดึงนะครับ กดค้างไว้แล้วดึงออกมาเลยครับ แล้วก็เอามาวางไว้ นะครับ เสร็จแล้วให้เราดับเบิลคลิกที่สัญลักษณ์ของวาล์วนะครับ เพื่อจะทำการเซต กลไกวาล์วให้ตรงตามใบงานที่เรากำหนดนะครับ โดยเริ่มต้นกลไกวาล์วด้านฝั่งเลื่อนวาล์วนะครับ เราจะใช้เป็น solenoid นะครับ ก็ให้เลือกตามรูปนี้ได้เลยนะครับ อันนี้คือสัญลักษณ์ของ solenoid นะครับ ก็จะมี solenoid ปรากฏขึ้นมา ส่วนด้านนี้เราใช้เป็นสปริงนะครับ สปริงก็คือให้เราไปคลิกที่คำสั่งนี้นะครับ เราก็จะมีสปริงปรากฏขึ้นมา เสร็จแล้วกดโอเค นะครับ เราก็จะได้สัญลักษณ์ที่เราจะใช้งานออกมาแล้วนะครับ ในส่วนของวาล์วบังคับทิศทาง ถัดไปนะครับเป็นในส่วนของ แหล่งจ่ายนะครับ แหล่งจ่ายใน ระบบไฮดรอลิกนะครับ เราจะใช้เป็นชุดต้นกำลังนะครับ จะอยู่ที่ supply E main นะครับ แหล่งจ่าย ของเราเราจะใช้เป็นสัญลักษณ์รูปนี้นะครับ ที่เขียนว่า pump unit นะครับ เราใช้เป็นตัวนี้ ดึงออกมานะครับ เราก็จะได้แหล่งจ่ายในส่วนของระบบไฮดรอลิกนะครับ ซึ่งตัวนี้เราเรียกว่า ชุดต้นกำลัง เมื่อเราได้ สัญลักษณ์ออกมาครบแล้วนะครับ ให้เราทำการลากวงจรให้เกิดเป็นเส้นวงจรขึ้นมานะครับ โดยเราเอาเมาส์ไปคลิกที่เริ่มต้นนะครับ คลิกที่รู P ของ ชุดต้นกำลังนะครับ แล้วค้างไว้ แล้วก็ลากไปยังรู P ของวาล์ว4/2นะครับ ระหว่างก็จะเกิดเป็นเส้นวงจรขึ้นมานะครับ ส่วนรู T นะครับ เป็นรูที่เราเอาไว้ต่อกับถัง นะครับ เราจะต่อเข้ารู T นี้หรือ TS ตรงนี้ก็ได้นะครับ ได้ทั้ง2อย่าง ผมเลือกเป็นรู T ด้านบนนี้นะครับ ส่วนรู TS ไม่ได้ใช้นะครับ ผมจะดับเบิลคลิก แล้วก็ทำการคลิกคำว่า Shut up นะครับ แล้วกดโอเค เพื่อทำการ อุดน้ำมันไว้นะครับ ส่วนรู B ของวาล์ว4/2นะครับ ผมจะต่อไปที่กระบอกสูบทางด้าน ขวามือ ส่วนรู A นะครับ ต่อเข้าทางด้านซ้ายมือของกระบอกสูบ อันนี้ก็จะเป็นการ เขียนวงจรขึ้นมานะครับ ในส่วนของ วงจรไฮดรอลิกนะครับ ต่อไปเป็นการใส่โค้ดให้กับอุปกรณ์ต่างๆ ในวงจรไฮดรอลิกกันนะครับ ก็วิธีการใส่โค้ดผมจะเลือกใช้คำสั่งด้านล่างนี้นะครับ ตามรูปเลยคลิกที่เครื่องหมายบวก เสร็จแล้วผมจะเลือกใช้เทคข้อความตรงนี้นะครับ ดึงออกมาวางไว้ เพื่อที่จะใส่โค้ดลงไปในนี้นะครับ หลังจากนั้นดับเบิลคลิกที่เทคที่เราดึงออกมา แล้วก็ใส่โค้ดตามใบงานเลยนะครับ ก็คือ 1.0 นะครับ เสร็จแล้วกดโอเคได้เลยครับ ก็จะมีโค้ดปรากฏขึ้นมานะครับ ก็คือกระบอกสูบตัวนี้ใช้โค้ดเป็น 1.0 นะครับ ต่อไปเป็นการใส่โค้ดให้กับ วาล์ว4/2นะครับ ก็ใช้เทคเหมือนเดิม เสร็จแล้วดับเบิลคลิกนะครับ โค้ดของวาล์ว4/2ตัวนี้นะครับ ใช้เป็น 1.1 เสร็จแล้วกดโอเคนะครับ เราก็จะได้โค้ดของวาล์ว4/2ออกมานะครับ เป็น 1.1 หลังจากนั้นใส่โค้ดให้กับ solenoid นะครับ วิธีการใส่โค้ดให้กับ solenoid ก็คือให้เอาเมาส์ไปคลิกที่บริเวณรูกลมๆนะครับ ให้เป็นสีเขียว เสร็จแล้วดับเบิลคลิก เข้าไปนะครับ ก็ตรงช่อง label ก็ให้เราใส่โค้ดได้เลยนะครับ ก็คือใส่เป็น y 1.2 แล้วกดโอเคนะครับ ก็จะมี โค้ดปรากฏขึ้นมานะครับ เป็นโค้ดของ solenoid อันนี้คือการ ใส่โค้ดในส่วนของวงจรกำลังใน วงจรไฮดรอลิกนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการเขียนวงจรควบคุมนะครับ ก็ในส่วนของวงจรควบคุมหลักๆ เราจะใช้คำสั่งคำว่า electrical control ก็ให้เราไปคลิกที่เครื่องหมายบวกในคำสั่งนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้ในส่วนของสัญลักษณ์ที่เราจะเอาออกมาใช้นะครับ รู้สึกจะเปิดไว้เยอะนะครับ ผมขอทำการคลิกที่เครื่องหมายลบ นะครับ เก็บเข้าไปก่อนให้เหลือน้อยๆนะครับ แล้วเราค่อยมาไล่เปิดทีละตัวกันนะครับโอเคครับ ประมาณนี้ ในส่วนแรกของการเริ่มต้นของการเขียนวงจรควบคุมนะครับ ก็คือเราจะดึง ในส่วนของแหล่งจ่ายกระแสไฟนะครับ ก็คือ power supply ให้เราคลิกที่เครื่องหมายบวกนะครับ แหล่งจ่ายกระแสไฟของเราก็จะเป็นในส่วนของสลัก2ตัวนี้นะครับ อันแรกครับเป็นบวก 24 โวลต์ ก็คือแหล่งจ่ายไฟเราใช้เป็นไฟกระแสตรง 24 โวลต์นะครับ เป็นไฟขั้วบวกก่อน 1 ตัวนะครับ เสร็จแล้ว 0 โวลต์จะเป็นไฟขั้วลบนะครับ เราก็ดึงออกมาคู่กันอย่างนี้นะครับ ก็วางระยะห่าง ให้พอประมาณนะครับ ประมาณนี้ขั้วบวกขั้วลบ อันนี้คือในส่วนของแหล่งจ่ายกระแสไฟ หลังจากนั้นเมื่อเราได้แหล่งจ่ายกระแสไฟแล้วนะครับ เรามาเริ่มใส่สัญลักษณ์ตามวงจรนะครับ วงจรตามใบงานจะมีอยู่ทั้งหมด 3 ลายนะครับ เริ่มต้นเขียนลายที่ 1 ลายที่ 1 ประกอบไปด้วยสัญลักษณ์ของ สวิตช์ปุ่มกดนะครับ สวิตช์ปุ่มกดจะอยู่ในคำสั่งสวิตช์ด้านล่าง ก็ให้เราคลิกที่เครื่องหมายบวก นะครับ แล้วเลื่อนเมาส์มาคลิกอีกทีหนึ่งนะครับ ตามรูปเลยนะครับ คลิกที่เครื่องหมายบวกอีกทีหนึ่ง สวิตช์สัญลักษณ์ที่เราใช้นะครับ เป็นสัญลักษณ์รูปนี้นะครับ สังเกตรูปสัญลักษณ์ให้ตรงตามใบงานนะครับ เราใช้เป็นตัวนี้ เป็นสวิตช์ push button นะครับ หน้าสัมผัสแบบปกติเปิดนะครับ ดึงออกมา 1 ตัว เสร็จแล้วมาวาง นะครับ ถัดไปครับ เป็นสวิตช์อีก 1 ตัวนะครับ ตัวนี้เป็น push button แบบปกติเปิด อีก 1 ตัวจะเป็น สวิตช์ push button แบบ ปกติปิดนะครับ ก็คือตัวนี้ตามรูปเลยนะครับ เราก็ดึงออกมาครับวางเรียงกันอย่างนี้ ถัดไปเป็นการใช้สัญลักษณ์ในเรื่องของ รีเลย์นะครับ หรือคอยรีเลย์นั่นเองนะครับ รีเลย์จะอยู่ในคำสั่งคำว่ารีเลย์ตามรูปเลยนะครับ คลิกที่เครื่องหมายบวก สัญลักษณ์รีเลย์ก็คือตัวนี้นะครับ ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยม อันนี้เราจะใช้เป็นในส่วนของคอยรีเลย์นะครับ ก็มาวางไว้ให้เรียบร้อย นะครับ อันนี้คือ อุปกรณ์ที่อยู่ในส่วนของ ลายที่1นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราลากเส้นวงจรนะครับ ให้เกิดเป็นเส้นวงจร ก็คือเอาเมาส์ไปคลิกค้าง แล้ว ลากมายังจุดที่เราต้องการนะครับ ตามรูปเลยนะครับ เราพยายาม เขียนวงจรให้เส้นมันตรงกันนะครับ ถ้ามันไม่ตรงก็พยายามขยับนะครับ จะใช้แป้นพิมพ์ที่ มีในส่วนของเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาก็ได้นะครับ หรือเราจะเลื่อนด้วยการใช้เมาส์ก็ได้ นะครับ ก็จะเกิดเป็นเส้นวงจรขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของ ลายที่1นะครับ ทีนี้ให้ดับเบิลคลิกที่ตัวสัญลักษณ์นะครับ ดับเบิลคลิก ตรงช่อง label ให้ใส่โค้ดนะครับ ตามในใบงานนะครับ ตรงนี้ใส่เป็น S1.2 เสร็จแล้วกดโอเคนะครับ ตัวถัดมาครับ ดับเบิลคลิกเช่นเดียวกัน นะครับ อันนี้ใส่โค้ดเป็น S1.3 เสร็จแล้วกดโอเค ส่วนตัวถัดมาครับ รีเลย์นะครับ ดับเบิลคลิกเหมือนกัน อันนี้เราใส่เป็นคำว่า K1 เสร็จแล้วกดโอเคนะครับ นี่เป็นการใส่โค้ดให้กับอุปกรณ์นะครับ ในส่วนของลายที่ 1 ต่อไปเป็นการเขียนในส่วนของลายที่2นะครับ ลายที่2ก็จะมีสัญลักษณ์ในเรื่องของหน้าสัมผัสนะครับ หน้าสัมผัสของเราจะอยู่ในคำสั่งสวิตช์นะครับ แล้วก็อยู่ในคำสั่งที่2นะครับ ตามรูป General Switch ตรงนี้นะครับ คลิกที่เครื่องหมายบวกอีกทีหนึ่ง หน้าสัมผัสที่เราใช้นะครับ เราใช้เป็นหน้าสัมผัสแบบปกติเปิดครับ ตามรูปนี้เลยนะครับ ดึงหน้าสัมผัสปกติเปิดออกมานะครับ มาวางไว้ เสร็จแล้วให้เราดับเบิลคลิกที่สัญลักษณ์นะครับ เพื่อใส่โค้ดตรงช่อง label นะครับ โค้ดที่ใช้ก็คือ K1 เราจะให้หน้าสัมผัสตัวนี้เป็นหน้าสัมผัสของ K1 นะครับ เราก็ใส่ ชื่อเป็นหรือใส่โค้ดเป็น K1 ให้ตรงตามคอยของรีเลย์ที่จะสั่งงานนะครับ หลังจากนั้นให้เราเอาเมาส์ไปคลิกที่รูด้านบนนะครับ ดับเบิลคลิก เราจะเปลี่ยนเลข 3 นี้ให้เป็นเลข 1 นะครับ เพราะว่าขั้วที่เราใช้ในส่วนของหน้าสัมผัสนะครับ เราเริ่มต้นใช้เป็นขั้วหมายเลข 1 นะครับ เสร็จแล้วกดโอเค หลังจากนั้นเอาเมาส์ไปลากให้เกิดเป็นเส้นวงจรนะครับ วางให้เกิดเป็นเส้นวงจรในลักษณะตามรูปนี้เลยนะครับ ก็จะเกิดเป็นวงจรขึ้นมา อันนี้ก็คือการเขียนวงจรในส่วนของลายที่ 2 ต่อเนื่องเลยนะครับ ต่อไปเป็นการเขียนวงจรในส่วนของลายที่ 3 ลายที่ 3 ก็จะใช้เป็นหน้าสัมผัสปกติเปิดเหมือนเดิมครับ นะครับ แล้วก็ตั้งโค้ดเป็น K1 เหมือนเดิม ฉะนั้นเราสามารถ Copy ตัวนี้ไปได้เลยครับ คลิกขวา Copy นะครับ วางพื้นที่ว่างๆนะครับ แล้วก็คลิกขวาอีกทีหนึ่งแล้วก็วางนะครับ เราก็จะได้สัญลักษณ์ที่เราได้สร้างไว้แล้วออกมานะครับ ถัดไปเป็นสัญลักษณ์ของ solenoid นะครับ solenoid จะอยู่ในคำสั่ง relay นะครับ คลิกที่เครื่องหมายบวก สัญลักษณ์ของ solenoid ทางไฟฟ้าจะเป็นสัญลักษณ์รูปนี้นะครับ ให้เราดึงออกมาได้เลย มาวางไว้ตาม ตำแหน่งของมันเลยนะครับ เสร็จแล้วดับเบิลคลิกที่ solenoid ครับ ใส่โค้ดเข้าไป โค้ดที่ใช้ในส่วนของ solenoid ตัวนี้ก็คือ y 1.2 นะครับ ใส่ตามนี้เลย หลังจากนั้นเราก็ลากให้เกิดเป็นเส้นวงจรเหมือนเดิมครับ ถ้าเส้นไม่ตรงนะครับ ให้เราขยับ ให้เส้นมันตรงนะครับ เพื่อที่จะได้ดูสวยงามนะครับ แล้วก็ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยนะครับ แล้วก็ต่อเข้ามาในลักษณะประมาณนี้ นะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของการเขียนวงจร ควบคุมนะครับ หรือ Control Circuit ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเราเขียนวงจร เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาทำการทดสอบวงจร โดยการเลื่อนเมาส์ไป แท็บ menu bar ด้านบนนะครับ ตรงคำว่า Start คลิกทีหนึ่ง นะครับ เมื่อคลิกตรงนี้เสร็จแล้ว เราจะทำการ ทดสอบวงจรกำลังนะครับ โดยการคลิกที่วาล์วก่อนนะครับ ลองคลิกดูนะครับ ลูกสูบเลื่อนออกนะครับ ปล่อยมือจากเมาส์ลูกสูบเลื่อนเข้า นะครับทีนี้เราจะทดสอบโดยการคลิกที่สวิตช์ปุ่มกดของเรานะครับ สวิตช์ปุ่มกดของเราก็คือสวิตช์ S1.2 นะครับ ให้เราคลิก แล้วก็ปล่อยมือเลยนะครับ ลูกสูบก็จะเคลื่อนที่ออก นะครับ ทีนี้เราจะสั่งให้ลูกสูบเคลื่อนที่เข้านะครับ ให้เราเอาเมาส์ไปคลิกสวิตช์ ตัวที่2นะครับ ก็คือ S1.3 นะครับ คลิกทีหนึ่ง ลูกสูบก็จะเข้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นการทำงานของ วงจรไฮดรอลิก 1 กระบอกสูบแบบ Single Solenoid ครับ